เริ่มที่ความร้อนแรงของสองนรีกันค่ะ เสน่ห์ของหนึ่งทำให้หนุ่มๆต้องปะทะกันอีกแล้ว หลังจากที่ใช้มารยาจนคุณยิ่งยั่วตามติดแจไปไหนไปด้วย แต่คราวนี้ดันไปเจอสินทบคู่ขาเก่าเข้าพอดี เลยเกิดเหตุการณ์หึงหวงแย่งชิงกันเกิดขึ้น เบื้องหลังพลพูนพัฒน์และนัทอติรุธซักซ้อมคิวบูนัดแนะจังหวะกันได้ลงตัว พอเริ่มถ่ายทำจริงก็ผ่านฉลุย แต่คนที่ก่อเรื่องยืนสวยๆอยู่ทางนี้แหมงานนี้ความสวยเป็นเหตุจริงๆนะคะเนี่ย
หนึ่ง
สามคนซับซ้อนเนาะ
ซับซ้อน เรานึกว่าเขาไม่มีแฟนเราและเราก็น่าจะเริ่มเป็นแฟนกันแล้วอ่า
ก็คือเราก็เป็นห่วงเขา ทั้งเป็นห่วงและทั้งห่วงด้วย
คือความรู้สึกหนึ่งมินว่าตอนนี้คือเหมือนสับสนแหละ อืม แต่เป็นไงต้องติดตามดู สวย ความรู้สึกคือสวยมากเลยวันนี้
คืนนี้แซ่บมันครบรสรอชมค่ะ
หนึ่ง
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บัคกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี